เวลาแต่งงานนี่เป็น
คิดภาพตามดิคนมา
แจ็คเพื่อนแจ็ค
เป็นโบสถ์เหรอครับ
แจ็คเป็นคนมาหานายเพื่อน
ฮัลโหลครับ
อุ้ย
เอ้าติดธุระเฉย
อะไรนะ
เดี๋ยวรอก่อนนะเดี๋ยวรอ
โอเคครับ
ตัวอะไรนะตัวอะไรเดิน
ได้ เอาคืออย่างนี้ผมเดี๋ยวผมเสนอให้ครับนี่เดี๋ยวผมเสนอให้ก็ได้เอาแบบสร้างเหมือนตึกเนี้ยใช่ไหมแต่ว่าขนาดจะเล็กกว่านี้หน่อยหมายถึงว่าแบบ process งานอะ
แม่
แต่ว่าเขาจ่ายไงก็เหมือนจ้างค่าแรงอะ
แล้วถ้าไม่มีใครมาทำกับมันนะพี่มันก็ต้องทำคนเดียวถูกไหม
นั่งทำอยู่คนเดียว
ขอแยกกินข้าว
มันก็ต้องแบบฉาบปูน
มึงเพื่อนมันไงมึงก็ช่วยมันดิ
คือให้ผู้เล่นมาทำใช่ไหมที่
ใช่ครับ
แจ็คกี้บอกได้ครับ
แจ็คกี้หน่อยเร็ว
ก็แจกคลิปตัวไหนด้วยครับชิว
โอ้โหรวยเนาะมึงต้องจ้างเท่าไหร่แต่คือตอนไหนอะ
ไม่ใช่หมายถึงเขาจะได้ช่วยกัน
เร็ว
ไม่ก็แบบสมมติว่าอันนี้คือมันตึกของ DC มันก็ใช้คลิปตัวไหนใช่ไหมสมมติว่าจะเป็นงานของเนี่ย
หลบหลังพี่
5 ล้านอย่างเงี้ยกล่องตี ก็ให้แบบให้ทางเซิร์ฟคำนวณ
พี่คุยธุระอยู่เปล่า
ไปครับ drop ไป
แล้วก็จะ drop
น้องฟังได้ใช่ไหม
อะไรนี่เลยพูดเลย
อะไรเงี้ย
พูดว่า
ประมาณนั้น
พี่แจ็คกี้สวัสดีค่ะ
เฮ้ยเพื่อนยินดีด้วยเพื่อน
หนูต้องเรียกเขาพี่ด้วยเหรอ
ใช่ใช่เร็ว
สู้เพื่อน
พี่แจ็คครับผมพาน้องสาวมาสวัสดีครับวันนี้ครับ
น่าใช้งบประมาณ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวน้องสาวสวัสดีพี่ชายพี่หน่อยเร็ว
เท่าไหร่ครับสรุป
สวัสดีครับ
คนนี้เขาจะมีเหรอโอ้
ไม่เพราะว่าถ้าเอาตามที่แบบว่าเป็นสร้างเป็นตึกเนี้ยมันก็ต้องใช้
น้องสาวผมครับน้องสาวผม
เข้าใจ
ครับว่าไง
เอาเรื่องราคายังบอกไม่ได้ครับต้องคุยกับอันนี้ก่อนทีมงานท่านอื่นก่อนหลังบ้านก่อน เดี๋ยวแจ้งเรื่องราคาอีกทีนะครับถ้าเอาเป็นประมาณนั้นเอาเป็นประมาณอย่างที่คุณแจ็คกี้บอกใช่ไหมครับหรือว่าไง
ไม่
ใช่ใช่ประมาณนะครับ เชิญสร้างจะได้เสร็จไวๆครับพี่
โหงบ3 ล้าน บอกให้เขาช่วยกันสร้าง คงจะมีคนมาทำให้มึงไงไอ้เหี้ย ป่วยเต็นท์อะเต็นท์โต๊ะจีนอะ
งานเล็กๆก็ได้พี่ไม่ต้องซีเรียสมากแต่ว่า ใช่ใช่
เฮ้ยซีเรียสอะไรเพื่อนมึงพี่แจ็คบอกว่าอะไร
งานใหญ่พี่เอาแบบบึ้มบั่มเลย
บึ้มบั่มซัมเบ้
มันมี5 ล้านเลยป่ะเปียกมันมี5 ล้านเลยป่ะมันต้องหาอีก10อะ
มึงโคตรจิ้งเหลนอะ
โหเพื่อน
แต่ว่าผมไม่ใช่หรอกคือผมตอนนี้คืองบผมน้อยไงพี่แต่ว่าถ้าหาเพิ่มอันนี้ว่าไงอีกที
ไม่รู้ว่า
ไม่มีเวลาไม่อยากไว้
รู้สึกยังไงอะไรยังไงไง หมายถึงว่าเขาแบบ
เดือนนึง
ไม่พอใจอะไรเราหรือเปล่า
ก่อนวันวาเลนไทน์เพื่อนเดือนอะไรเพื่อนประมาณสองอาทิตย์เพื่อนประมาณนั้นแหละ
เออสู้ๆเพื่อน
2 อาทิตย์ประมาณ2 อาทิตย์
เดี๋ยวเป็นคอยเดี๋ยวกูเป็นคนคอยเชิญบัตรเชิญคนเข้างานเองเพื่อน
3 อาทิตย์ประมาณ
3 องค์ 3M กูได้แค่แบบเหล็กอะเหล็กเต็นท์ผ้าใบอะเจ๊ด้วย เหล็กเต็นท์ผ้าใบแล้วก็โต๊ะจีนมา15 โต๊ะอะ หวยเข้างานไม่มีอาหารแดกอีก
โอ้โห
โอ้โห งานอื่นกินน้ำเปล่าให้งานนี้กินน้ำก๊อกไอ้สัตว์
โอ้โห
ไม่ไหว
ไอเนี่ยไอสร้างทีซีมันได้คลิปตัวไหนใช่ป่ะแต่งงานไอ้ผมได้กอไอกอไผ่ไว้กินแพนด้า
โห โห
โหพี่แจ็ค
โหไหนเนี่ยเนี่ย
เอา
โหหึมแล้วเนี่ย
เอาคิดสภาพเดี๋ยวเพื่อนที่มึงจัดงาน
เอาว่าไงครับว่าไงครับ
มึงได้แค่เต็นท์ได้แค่เด็กอะ
ครับ
ใส่ชุดอะไรครับเนี่ย
ชื่อครอบครัวครับ
มีด้วยเหรอครับ
อ้าวพี่ เราก็ต้องมีครอบครัวหรือเปล่าครับ
หรอครับ หรอ
ครับ อ้าวขอกิน
แนะนำตัวหน่อยชื่ออะไรเนี่ย
ขอกินแป๊บ
แนะนำตัวกับพี่ชายพี่หน่อยดิ
ครับสวัสดีครับ หนูต้องเรียกเขาพี่ด้วยเหรอ
เอ้านี่พี่ชายพี่นายติม
ครับ
ชื่ออะไรนะ
แนะนำตัวเลยนี่พูดเองเลย
สวัสดีครับชื่อไอติมครับ
แก๊งอะไรครับ
ตอนนี้อยู่ครอบครัวครับ ครอบครัวบ้านแบด
ไอ้ฮาร์ดเขารู้จักกันอยู่แล้วฮะน้อง
เอ้า
รู้จักกันอยู่แล้ว
เอ้ารู้จักกันตอนไหน
ถามมาดิถามมาดิ
ไอติมรู้จักกับพี่ชายพี่ตอนไหนนี่
เขาเคยมาหลอกหนูอะครับพี่
โอ้โหโอ้ยชิคกะแดแมน
เขาหลอกกระทำชำเราหนู
โอ้โห คนไทยอะเนาะ
ผมเข้าใจพี่แจ็คพี่ผมตอนนั้นผมอยู่กับพี่นี่แหละถูกปะล่ะ
เพื่อนมึงโดนหนักนะกูบอกกันนะ
โอ้มึงเงียบเถอะ
อะไรวะโปโล
ก็ถ้ามึงไม่พูดก็ไม่มีปัญหานะโปโล
มันมีอาการพี่โปโลมีอาการพี่
คือมึงแหลม
แต่ไม่แต่
เดียวเลยอะ
ผมอยู่ข้างพี่เสมอ
มึงลองหันหลังดิว่าตูดมึงแหลมป่ะ
โอ้โห
รอแป๊บนึงครับ อ่ะว่าไงต่อครับว่าไง ไม่เรื่องของเราก็จบไปนานแล้วครับคุณจะเอาอะไรอีก
ก็ยังไม่ได้ว่าอะไรเลยครับก็พี่ชายเราถามว่ารู้จักกันได้ยังไงครับก็เลย
แล้วผมไม่เคยหลอกคุณด้วยนะเอาจริงๆอ่ะ
ใช่ครับพี่ผมไม่เคยหลอก
ผมเป็นผู้ร้ายได้ปะโปโลว่าไปดิ
พี่ผมไม่เคยหลอกครับคุณใส่ร้ายป้ายสีพี่ผมทำไมคุณรู้ไหมว่าตอนที่พี่ผมอยู่ที่นั่นน่ะ
โปโลโปโล
ตอนที่พี่
โปโลโปโล
คุณไม่รู้จริงๆหรอว่า
ครับ
แต่ผมไม่อยากจะพูดนะ
ครับ
มึงต้อง
เขาคุยกับคุณอ่ะเขาคุยกับคุณคนเดียวนะเว้ย
ว่าไป
คุณจะบอกเขาแบบนั้นไม่ได้นะเว้ย
สวย
ไม่ไหวแล้ว
อยู่กับพี่ผม24 ชั่วโมงเลยที่นั่นอ่ะ
โอ้โห
ที่ผมจะสื่อก็ประมาณนี้แหละแต่มองพี่อมโบครับ
ไอติมไหนบอกพี่สิเขาหลอกอะไรเรา
เขา เขาปุยปุยยำหนู
โอ้โห
อะไรนะเขาบอกมันปุ้ยอะ
โปโล
โอ้โห
คุณครับคุณพูดอย่างนี้ได้ไงอ่ะ พี่ผมไม่เคยปุ้ยปุ้ยยำคุณเลยนะครับ คุณรู้ไหมว่าแก๊งคุณมีผู้หญิง40คนอ่ะแต่พี่ผมมองคุณแค่คนเดียวอ่ะ
เฮ้ยไอ้กูอยากรู้ว่าเขามาจากประเทศอะไรมีล่ามด้วยเหรอมาจากประเทศอะไร มีล่ามด้วยเหรอ
โอ้โห
เขาเอาล่ามมาด้วยเหรอเขาเอาล่ามติดตัวด้วย
เอาง่ายๆคือเรื่องของคุณมันก็จบกับผมไปนานแล้วไง
ถูกครับ
เรื่องของผมก็จบผมไปนานแล้วด้วยผมก็มีคนใหม่แล้วด้วย
โอ้โห
เอาง่ายคือพี่ผมหล่อสาวเยอะ
โอ้โหล่ามอีกแล้วล่าม
หล่อจัด
โซ่
หล่อได้อ่ะเยส แต่รวยไว้ก่อนเลย
ยังไม่ได้ถามเลยว่ามีคนใหม่หรือยังอะไรยังไง
ผมไม่ได้อยากเริ่มต้นใหม่คนเดิมนะครับผมอยากเริ่มต้นใหม่คนใหม่
โอ้
โห
โห
ยังไม่ได้ถาม
ฟื้นความหลังอะไรครับ
โอ้
มันไม่มีหรอกครับ ที่นี่ไม่มีขายนะความทรงจำที่ผ่านมา
หนังสืออะไรครับพี่แจ๊คอะไรพี่
โคตรแบดอ่ะไอโปโลเองว่าพี่แบดปะ
โคตรแบดอ่ะพี่ชายผมโคตรปีศาจอ่ะ
เฮ้ยแบดบอยบาตาด
เอาง่ายคือหนังสือเล่มเก่า
ไม่หนูคือเขาเป็นคนแบบนี้ครับ พี่เขาไม่รู้จะพูดอะไร เขาแบด
ทำชีว่าวอ่ะ
ยังไม่ได้ถามเลยว่ามีคนใหม่คนเก่า
อะไรครับคุณจะมาอะไรกับผม
ยังไม่ได้อะไรเลย เปล่าครับ
นอกจากคุณมาให้เพื่อนมายืนด่าผมเนี่ยเขาไม่รู้จักผมเลยดีไม่รู้จักผมดีเลยสักนิดเดียวเนี่ยแล้วคุณจะมาอะไรผมอีกครับ
ถูกต้องครับตอนนั้นผมปกป้องพี่ผมเต็มที่คุณไม่ควร
ถูกไหมโปโลวันนั้นมึงอยู่ใช่ปะ
ใช่ครับตอนนั้นผมปกป้องพี่เต็มที่เลย
เล่าให้มินฟังนี่เล่าให้มินฟังนี่กูโดนอะไร
พี่มินครับ พี่มินครับ ตอนนั้นพี่แจ็คคุยกับ คุณผู้หญิงคนนี้ตรงเลเวลล่างครับพี่
พี่ก็รู้นิสัยเพื่อนพี่ใช่ไหม
แล้วรู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น
ไม่ต่อให้มึงพูดอะไรหลังงานมึงก็ไม่พ้นพี่แจ็คอยู่ดีได้โปโล
ไม่คืออย่างนี้คือสุดท้ายแล้วผม respect พี่ผมไงคือผมรักพี่ผมอยู่แล้ว
respect เหรอ
เข้าต่อ
respect คนที่ไหนคน respect
ไม่เอาให้จบเอาให้จบโปโล
สุดท้ายแล้วอ่ะ คือพี่ผมอะคุยกับผู้หญิงคนนี้ตรงเบลล่างครับที่นู่นอะแล้วรู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นพี่ผมกำลังเคลียร์ใจกันอยู่แต่ว่ามีผู้หญิงคนนึงมายืนว่าพี่ผมมายืนชี้หน้าใส่ผมโอ้โห
ชี้หน้าด่าเลยครับ จริงไหมเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
เขาใส่ร้าย
ไม่เพื่อน
ถ่ายโปโลก็ได้ถ่ายโปโลก็ได้
ผู้หญิงคนไหนคือใครโปโลชื่ออะไรชื่ออะไร
ชื่อปิงพี่
ชื่ออะไรนะ
ไม่ยืนนิ่งอ่ะเอาง่ายคือผมแทงอ่ะผมแทงอ่ะ
อ้าว คนที่ด่าชื่ออะไรครับผู้หญิง
ชื่อสปริงครับพี่หัวฟ้ามั้ง
นั่นแหละ
แทงฝาก
แดงกันหน้าสภานะคะ
อ้าว
คุยกับล่ามมะม่วงกันแล้ว
คือเฮียอะไรเนี่ยอะไรคือมึงคบกับเขาเหรอเฮียเจด
เออมันคบแอบคบกับเขาเว้ย แล้วปล่อยผู้หญิงมาด่าเพื่อนเหรอ
พี่คบกับคน
โอ้โห
ยืน
เอ้า
พี่ผมบอก
เอาคืออะไรเนี่ย
ไม่แล้วคือแบบ
ว่าแล้วเพื่อน
มึงให้แฟนมึงยืนด่าเลยนะ
ได้เหรอเจษมันได้
คืออะไรเอาอยู่ฝั่งเขาเลยนี่เอาอยู่ฝั่งเขาเลยนี่
ไอพี่แจ็คตอนนั้นพี่เจษอยู่นะ
อยู่มันอยู่กูข้างหลังเลยมันยืนอยู่ข้างหลังกูเนี่ย
อ่ะโอเค
เอาเจษไอ้เหี้ย
ภาพนี้เลยภาพนี้เลย
แบบนี้มึงรู้ทั้งรู้นี่หว่าเจษ
โอ้โห เจสเพื่อน
ทำไมทำงานเจษคืออะไร
ไม่คิดเลยว่าพี่จะเป็นอย่างนี้
ช่วยด้วย
ทำเพื่อ
ผิดหวังว่าเอาตรงๆนะพี่ชายกู
ขอพูดไปดิพี่ขอพูดไปดิพี่
เออดีคบกันจริงปะเนี่ย
มาคุยเลยเจษมาคุยเลยเจษมาคุย
เพื่อนกันเจสจริง ๆ แล้วอ่ะโอ้โห
ไม่มันคบ
นายไม่น่าเลย
เอาตื่นมาคุยกันได้พี่
เพื่อนกูอยู่ใส่
โอ้โห